บอกเข้าประตู
อ่า
ใครใครมีปัญหาวะ
โอ้ยตรงนี้ง่ายๆเอ้า
อุ้ยเกือบไอ้เหี้ยเอาวินตาย
โอ้ยบักยงชัย
เอาผ่านกู
โอ้
เอา
แล้ว
อืมเต็มบอ
เอา
โอ้ย
เอา มองไม่เห็นตัวละคร
มึงไปมึงไป เอ้า
กูตาย
กูตก
ใครตาย
กูตกกูตกไม่ได้ตั้งใจ เอ้า
คืออะไรวะ
กูกูตายกูตายไม่ได้ตั้งใจอ๋อมากันนี้ก็ได้
คะแนน
กูว่าไม่ใช่ละ
เอ้ากูตายกูตายไม่ได้ตั้งใจ
เอ้า
เอา
มันกะยาก เอ้าใครตายอันนี้กูไม่ได้ตาย
เอ้า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไปก่อน ไปก็ได้ไปก่อนที เอาไปก่อนครับ
มึงก็ไปแม่ เอาบักผีม
เอ้า ส้นตีนโดนซื้อไปนี่
ส้นตีนมันเฉียดฉิว เอ้า
ไม่มีไร
ง่ายชิบหายเลยวะ
ง่ายจัด เอ้า
เอ้า
อันนี้กูตายอันนี้กูตาย
บ่กล้า
มึงไปมึงไปเออ เอาบักผี
โอ้
จะถึงไหมเนี่ย
เฮ้ยผ่าน
เอากูตาย
กดตามเตอ
มาอาม ไม่ให้อามก่อนให้อามก่อน
<laughs> มันกะยาก
พอปีนตายนี่กู
อยากเสียอะไร
เฮ้ยสวย
เออ
เก่งอยู่แล้วเฮียไม่ไม่ต้องบอก
กว่าจะผ่าน
เอาแล้วมึงมาเข้าประตูแล้ว
อ่ะเลยละ
เอาอย่างเนี่ย
มามา
มาริโอนะ อ๋อมันก็เก็บให้ครบสิบป่ะ
อุ๊ยอะไร เก็บ สวยอย่าตายนะ
เกือบตาย
ตามตายไหม
<laughs> กูมาตายดอก
ชิล
เอ้ยตรงนี้
เสียอามาเสียอา
โหน พากูโหนดิเอา
ไข่มันผลักกูยังหัวได้เจอมัน
อ๋อ
บอกไต่มึงมึงเดินให้มันเป็นเส้นตรงหน่อยดิ
เอ้ยมึงเอา เอา มึงพี่
รีบแบกรีบแบกเลยรีบ ขอร้องขอร้องให้กูนำหน้าให้กูนำหน้าเพราะว่ากูอยู่เส้นตรง
โอ้เอาเอา
เอาเอา
หน้าติวโอ้
โอ้
ซับซับ ซับ ซับ เล่นดีๆได้ไหม
กูเล่นดีๆได้
โอ้กูไม่ได้
เอาเอาเอา เอา กูตกปอง เออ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  เออเออ เออ
อ๋อ
เออเออ เออ เออเออ
ต้องเดินนำ ต้องเดินนำหน้าเชื่อกู
มันต้องไปพร้อมกันเชื่อกู
มึงต่อตัวกันดิต่อตัวกันอ่ะ
มันต้องไปพร้อมกันเอา
อ๋อ
เฮ้ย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 เอา
อ๋อ
ทุกคนต่อตัวทุกคนต่อตัวต่อตัวนี้ต่อตัวนี้
ตัวตัว
ต่อตัวบอกพีมบอกพีม
มันติดบั๊กมันติดบั๊กมา อ๋อ
เอา
โอ้โห
รู้ละรู้ละพวกมึงพวกมึงตามมาพวกมึงเดินพวกมึงโดนกระโดดตาม
เราได้เราได้เฮ้ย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 
เนี่ย้
เย
เอาจาก
เราจะผ่านได้เฮียชั่วโมงนึง
เอา
เอา บั๊ก มันติดบั๊กอีกแล้วเป็นเชี่ยเลย
เอา เดี๋ยวกูเก็บเปิด เออเอา
ไม่ใช่
แล้วก็ตกหมดแม่
บักปีน เอา
ไปกันเด้อ
บักห่านเนี่ย เอา
อ่ะ
บักปิ่นโตเอ้ย
ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยอย่าอย่า โอ้ยอย่าโอ้ย
โอ้
เอา มึงเล่นดีดีดี
เอาเอา
มึงไปทีละคนก็ได้เอา
เอาอ่า
เอา
อุ้ย ไอ้สัสเหี้ยชิบหายเลย
เออเอา
ไปไปเอ้า
บักปีน
เอา ไปก่อนบินไปก่อนปะ
มึงเล่นเป็นไหมมึงเล่นดีดีขอร้อง
ไปก่อน ไปไปไปก่อนไปก่อน
บักปีนไปก่อนบักปีนไปก่อน
เยี่ยมครับ
เออ แล้วขึ้นไปอ๋ออ๋อบักอันนี้ก็ได้
โอ้โหเกือบ
เอา
โอ้
เอาเฮีย
เฮ้ยใหญ่เลย
บัก บักอาทิชาติเอาบักปีน
ปีนไปก่อน
ขอโทษขอโทษ
เอา
เฮ้ยไม่อันดีอันดีอันดีขอโทษ
เอา
ไม่ไม่มันผิดพลาด ก็เปิดอะไรบอกว่า
เอา ปีน
อุ้ย อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
พิมพ์พิมพ์พิมพ์นะ พิมพ์พิมพ์มามึงมายืนตรงนี้ดิยืนตรงนี้ดิยืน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 
เออ
กูโดดเอง
เออ เออ เออเออเออ ไปไปไปทีละคนไปทีละคนเนาะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ขัดเอ้ย
ผมในขบวน
อ๋อ
เดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเองกูเก็บเอง
มึง
โอ้ย
กูตกกูตก
เฮ้ย
<laughs>
มาไม่ได้ไม่ได้ยากไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
อันนี้คืออะไรวะ เอ้า
เอ้าเหยียบซ้ำเติม
ซ้ำเติมเติมเติม
โอ้ ไปไปก่อนเลยไปก่อนเลยครับพี่
กระโดดทำไมวะมันก็ต้องกระโดดด้วยอ่ะกูเดิน
พี่ไป
เอา
ปกติเนี่ย
อ่ะมีไปพร้อมกันวะ
ไปเลยไปเลย เดินปกติเดินปกติเออเออ เออเออ
โดดนะตรงนี้โดดนะตรงนี้โดดนะ
เออ เออเออ
อ๋อ โอ้โอ้โอ้ไปไปไปครับพี่ ไปครับไปครับนี่ครับอือหือตก
เอา บักอดิชาเล่นดี
พิมพ์พิมพ์คอกอหัวหน่อยพิมพ์
โกหัวบักอาม
ๆเอา
<laughs>
บักพีมแม่งเกาะอะไรกูกระโดดไม่ได้
มาปิ้นเอาไม่ครับ
พวกมึงเล่นอย่างกันเนี่ย
ไป
ไปไปไป อ้าว
กูบอกเลยทำ เอาบักปิ้น
เอาไปเหยียบกู มึงใจเหยียบหัวกู
กระโดดรัวๆกระโดดรัวๆเอา
มันไม่ได้เว้ยกระโดดด้วย
มันได้ มันได้เนี่ยเอา
โอ้ย
มึงกระโดดเรือดิมึงกดค้างพี่มึงกด มึงไผ่เนี่
มันได้
ย
เห็นไหมมันได้กูบอกแล้วเอา เว้ยไปทีละคนดีกว่าวะเนี่ยเยสเยสมีการโดดสลับว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลย
มึงเอาว่ะ
เอาอ่ะพวกมึงพวกมึงพวกมึง เริ่มโดดเริ่มโดดตรงนี้เออเริ่มโดดค้างตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวพร้อมกัน
<laughs> เอา
ผมบินตก
โดดว่าโดดปกติเลยละ ปากอาม
<laughs> โอ้แม่งเล็งสปีดโอ้
นี่มันจะกระโดดทำไมเนี่ยมันจะกระโดดทำไม มันจะกระโดดทำไม
บักปิ้นแม่งเริ่มร้อนเลย เอา
บักปี
ขอร้องอยากกระโดดด่านสองด่านนี้อ่ะขอร้องพิมพ์
มึงอะตก
ด่าพ่อมึงดิ
มึงดูใครจะตายมึง
เอากู
อ้ามเนี่ยโดดตรงค้างอ่ะ
มึงอะปีนโอ้วิ่งไม่ตายเลยเนี่ย
เมื่อกี้ไปอามทำนะ
กูบ่ได้ทำ กูบ่ได้ทำเด้อ เอา
กูบอกไก่มันผลักกูเนี่ย
บัก บักผ
แล้วกูไปก่อนกูไป
ผลักเลย
ี
ก่อนเลย
เลยหาเนี่ยบักลูก
โอ้ย
บักอามเนี่ย
กูบ่ได้ทำ
ไม่ให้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 คนหนูไปก่อนคนหนูคนหนูคนหนู งอแง
ให้บักลูกล้างล้างกระจกไปกัน เออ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 ถึงสลาเอา
เอ้า
ไปตาย
บักพีม
คนตายโคตรโง่เลยว่ะ
กูไปคุณอ่ะกูเกือบถึงเส้นชัยแล้วดู
เอา
เฮ้ย
ดักพีมึงพีมึงมึงอยู่หลังกูเถอะขอร้องกูอยากไปไง
อ่ะโอ้ยโง่เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เอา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 
มึงไปก่อนเลยปะกูติดบั๊กกระโดดเนี่ย
ติดบักกระโดด
มันกระโดดเองอัตโนมัติเนี่ย
เอา
บิน
บักพีมไม่ติดบักกระโดด
ไม่ไม่ไม่มันผิดพลาดทางเทคนิค
ไอ้สัตว์เอ้ยลงกล่องเป็นโทรศัพท์คนเนี่ย
ไม่ติดบักกระโดด
มึงเล่นเป็นไหม
ไม่งติดบักกระโดด
มึงกระโดดไปพร้อมกันน้องวินนะ ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชัปปารูบีรูบี ลาบานาบากิโกอินาบิรูบิรูโอโอโอชิคิชิ
เอา
บักพีม
อะไรมึง
แม่งแซงเอาที่ยังเนี่ยถอดแม่งเดินทนตกเนาะ
เจอไม่ได้เลย เซ็งเซ็งแล้วโวยวาย